สวัสดีนะผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมนะมาด้วยคู่นี้ก็วันนี้เราจะมาดู ฟาร์มกระบองเพชรนะครับหรือแคมตันนั่นเองวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าว่าอ่า ในในสิบในระยะเวลาสิบนาทีนะครับฟาร์มกระบองเพชรของเรามันจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูกันเลย นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ชมดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราจะเปิดดูได้เลยนะครับ มันได้เท่าไหร่ดูนะครับ ตอนแรกเป็นยี่สิบห้าใช่ปะ <coughs> ดูนะครับนี่ครับได้เยอะไหม สองอันนะครับ ก็มาดูนะครับเดี๋ยวมันจะผลิตเรื่อยๆนี่ครับ จริงๆผมทำไว้ห้าห้องนะผู้ชม นี่ครับสี่อันละดูดิ นะครับโคตรเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือผมทิ้งไว้นานนะครับอ่าแปดชั่วโมง คือผมก็เปิดเกมทิ้งไว้นานก่อนหน้านั้นนะผมเคยเล่นแปดชั่วโมงนะ แล้วมันฟาร์มนี้มันได้เยอะเหมือนกันไหม มาลองดูนะยี่สิบเอ็ดละ จะได้เท่าไหร่นะครับทิ้งคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าในหนึ่งในสิบในเวลาสิบนาทีได้เท่าไหร่นะครับอันนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ <coughs> ดูนะครับได้เยอะเหมือนกัน ค่อนข้างได้เยอะนะครับอ่ามาดู ยี่สิบสามละ ยี่สิบสี่ละผู้ชม แสดงว่าเร็วเนี่ยอันนี้คือไม่มีการทำแลบนะครับ นี่นี่เห็นไหมยี่สิบเจ็ดละ สิบเอ็ดอันนะผู้ชม ฟาร์มกระบองเพชรอันนี้นี่เร็วมากเลยนะดูดิ ดูดิยี่สิบเก้าละ อันนี้คือเร็วนะสามสิบสามเอ็ดดูดิสามสองโอ้โห เร็วนะครับ จริงๆมันสามารถปั๊มได้เยอะนะ สามสี่สามสามสี่แล้วผู้ชม สามห้าโอ้โห อันนี้ตอนแรกนะครับเท่าไหร่ ตอนแรกนี่ยี่สิบอันแล้วนะผู้ชมยี่สิบ ยี่สิบกว่าอันแล้วโอ้โหเร็วมากเลย ผม บอกก่อนนะว่ามันเร็วดิ สี่สิบกว่าจะหนึ่งชุดแล้วอะ โคตรเร็วอะดูดิ จริงๆนะครับโหลด map มาได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map นะครับ map นี้ก็จะเป็นเมืองนะครับอ่า สี่เจ็ดสี่แปดโอ้โห สี่เก้าห้าสิบ เร็วมากเลยนะผู้ชมดูดิ อันนี้มันทำไว้ห้าห้องนะครับ นี่คือเร็วนะ ดูดิ โอ้โหผลิต ผลิตได้ไวมากเลยท่านผู้ชมนะครับ โหดูดิ มันผลิตไวมากอะ่ะ ตอนนี้นะประมาณ สามสิบห้าอันนะครับสามเจ็ด ผลิตไวมากนะครับโอ้โห ดูนะครับ ตอนนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยอืมดูดิ สี่สิบแล้วท่านผู้ชม สามนาทีนะเนี่ยฟาร์มกระบองเพชรเนี่ยโหโคตรไวเลย ไวมากนะครับ ผมจะเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูอีกทีนะครับอ่า โคตรเร็วเร็วดิโอ้โหห้าสิบแล้ว เข้มปั๊มมานี่ห้าสิบกว่าอันแล้วนะ สงสัยหกสิบแล้วมั้งผู้ชมเกือบเกือบหกสิบแล้วอะ ปั๊มเร็วมากเร็วดิ หกสิบแล้วมั้งผู้ชม โคตรเวอร์อะนะครับเออ จริงๆมันก็ไม่ได้เร็วมากนะครับคือมันก็ น่าจะได้เรา เพราะว่าห้องนึงเนี่ยมันก็มีความเร็วอยู่ที่มัน อันนี้มันก็ไม่รู้นะครับ แต่คลิปนี้มันจะอัดประมาณสิบนาทีนะแล้วจะเอาไปลงโอเค ดูดูครับขึ้นขึ้นไวมากเลย เป็นจัดว่าผมเดี๋ยววันนี้นะครับ เนี่ยโอ้โหดูดิ นะครับ ยี่สิบสามละโอ้โห โคตรไวเลยอะไวเวอร์อืม จัดว่าเดี๋ยวโอ้โหดูดิยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดขึ้นไม่ขึ้นรัวๆนะครับ ยิ่งบอลเลยอุ้ยสามสิบแล้ว ตอนนี้นะครับ เกือบจะเก้าสิบอันละผู้ชมเก้าสิบกว่าชิ้นแล้วนะโอ้โหนี่ ขึ้นไวอ่ะดูดิ ขึ้นโคตรไว
เหลือในพื้นที่ห่างไกลแบบนี้นะคะ
ดูนะครับผู้ชม ขึ้น
บ้านที่เขาอยู่เนี่ย
ขึ้นเยอะเร็วดิ มาลองดูนะครับลองดู สามเก้า สี่สิบสี่เอ็ด คือชุดนี้นี่ คือบอกตามตรงนะครับอันเนี้ย ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงก็ได้เท่านี้แล้วอะเออ ได้เกือบพันหนึ่งเลยอะ ถือว่าชั่วโมงได้ห้าร้อยอะผู้ชม เร็วมากอะดูดิโห มันปั๊มเร็วนะดูดิผู้ชม แป๊บเดียวจะสแต็กที่สามละ
บวมแล้วก็น้ำท่วมปอดเฉียบพลัน
อันนี้นี่เท่าไหร่แล้ววะ ก็ประมาณจะร้อยยี่สิบแล้วนะครับเออ ไวกว่าดูดิ จริงๆถามว่าห้องนึงมันมีเท่าไหร่นะห้องนึงก็มีสองสองร้อยกว่าต้นนะครับเออตอนนี้ก็พันต้น โอเคดูดิ อ่าฟังที่ว่าที่ ฟังบางเพจที่ที่ไวนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนจบผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่ามันเร็วได้ยังไง แต่ที่มันเร็วได้เพราะยังไงนะครับ งั้นเดี๋ยว มาเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูตอนจบนะครับ เดี๋ยวเราจะเฉลยว่าทำไมมันเร็วนะครับเออ ตัวนี้นะครับดูดิ นะครับรอนะครับ อ่า ลองผลิต อ่า มาแล้วหนึ่ง ลองดูนะครับ สอง มันปั๊มแบบเร็วนะ อ่า เห็นป่ะดูดิ มันเป็นอัตโนมัติเลยดูดิ คือมันปั๊มไวมากเลยอ่ะ เออ ห้าละ คือมันก็ปั๊มได้ อันนี้เป็น stack ที่ อ่า stack นี้รู้สึกว่าจะเท่าไหร่แล้ววะ หกสิบสี่ สิบสี่ โอ้นี่ ร้อยยี่แปดแล้วนะเนี่ย ร้อยกว่าๆ โอ้โห ดูมันขึ้นนะครับ ขึ้นโคตร โคตรไวเลยอ่ะ เออ ขึ้นอย่างไวอ่ะ นู้นดูดิ โอเคนะครับ มา โอ้โห ดูดิ ขึ้น ขึ้นรัวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเฉลยกันนะครับ อ่า ตอนจบนะครับ โห คลิปนี้นะครับ เขียนคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะไม่บอกนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ คือลองดูนะครับ อ่า เขียนคอมเมนต์ได้เลยนะ อ่า แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว อ่า หนึ่ง หนึ่งชั่วโมงผมก็จะมาเฉลยนะครับ เพราะว่าถ้าคลิปได้เยอะนะครับ และคลิปนี้นี่ คลิปนี้นะอย่าดราม่ากันเลยนะว่าผมโหลดผมโหลด Minecraft แบบ คือผมโหลด ผมไม่ได้โหลดแท้ เพราะว่า เอา เพราะว่าผมไม่ ผมไม่นี่นะ เออ ไม่มีเงิน เออ อันนี้คือผมเป็น อ่า โหลดเถื่อนมาเฉยๆครับ คือถ้าคลิปนี้นะ ไม่ได้ยอดวิวเยอะ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เออ ก็ แต่ก็ถ้า ถ้ามันไม่ได้เสียหายมากนะ ผมก็จะลง ผมก็ลงนะ เพราะเนื่องจากตอนเที่ยงไม่มีอะไรลงนะครับ คือถ้ายังไงนะครับ และอีกอย่างนะครับ อ่า Roblox เนี่ย ผมก็เริ่มเบื่อแล้ว มันปั๊มดิโห อ้าวเฮีย เอา เอา คนเลี้ยงนกออก ออกจากเซิร์ฟ ชิบหายแล้ว คนเลี้ยงนกออกจากเซิร์ฟนะครับ โอ้โห ตายแล้วกู ตายแล้ว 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 เดือดร้อนนะมึง เป็นเรื่องใหญ่เนี่ย ถามว่าทำไม ทำไมกู กู กูบังคับไม่ให้ช่องเลี้ยงนกออก คุณลองนึกดูนะครับ ผมไม่อยากให้เขาออก แล้ว กู เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอานะครับ เออ เออ อ้าว ชิบหาย แป๊บหนึ่งนะครับ รอก่อนผู้ชม stack นี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดูนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะอัดสิบนาทีนะครับ มา เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะบอกตอนทีหลังนะครับ นี่น่าจะ เออ ไม่ขึ้นเลย มาห้าสองละ ชิบหายละ อ่ะ เจริญ เจริญ เออ นะครับ แอล ไอ โอ มันออกจากเซิร์ฟไปได้ยังไงวะ เออ นะครับ ผมอุตส่าห์ให้ยศมันซะสูงเลย โอ้ย บันเทิง บันเทิงครับผู้ชม ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับหา แอล ไอ โอ เลยนะครับคือผมไม่ได้บังคับกันนะแต่ว่าอยากจะ แต่ผมบ้าปีกนกคุณผู้ชมจะบอกเออ นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะนั้นยังไม่จบนะครับเดี๋ยวผมจะรอก่อนมาเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับกลไกที่มันปั๊มได้เยอะขนาดนี้นะครับ มา ตรงนี้นะเป็นห้องกระบองเพชรห้องหนึ่งนะครับที่มีเจ็ดสิบกว่าต้นนะครับ แล้วก็อย่างตรงต้นนี้ด้วยนะครับอันนี้นะครับเขาเขียนว่า ห้องที่สองนะครับคือสามสิบห้าต้นต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องโอ้สูงสูงเหลือเกินนะดูดิ นะครับอันนี้ก็มี ก็คือห้องละประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับอ่า แล้วตอนนี้เรามาดูนะครับห้องนี้มันก็จะถูกส่งไปนะครับห้องที่สาม ห้องที่สามนะครับอันนี้ก็ห้องที่สี่ อันนี้เป็นห้องที่สี่นะครับ มีหลายห้องมากเลยนี่ดูดิหลายห้องนะครับ ห้องที่สี่ห้องที่ ห้าแล้วก็ ห้อง บนสุดก็จะเป็นห้องนี้นะครับ เฮ้ยโอ้ยอือหือขอโทษนะครับ เดี๋ยววงจรแม่งพังพอดีโอ้ย ทุบหาทุบเหวอะไรของกูวะ แป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วไปทุบทรายออกอีเวน เจริญ ไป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  นี่เอาไป แล้วก็อีกห้องหนึ่งยังไม่ได้สร้างนะเดี๋ยวจะพาไปดู ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ห้องหนึ่งยังไม่ได้สร้างคุณผู้ชม อีกห้องหนึ่งยังไม่ได้สร้าง ห้องนี้นะครับรวมๆแล้วมันก็มีหลายพันต้นนะเนี่ยยังไม่ได้สร้างขุดไว้อยู่ เออนะครับ คือ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอมีเท่านี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ